วันนี้ผมจะพามารู้จักกับรถพ่อบ้านสายซิ่ง Station Wagon รถคันนี้มีอยู่ด้วยกันหลายชื่อ ไม่ว่าจะเป็นแวน วากอน หรือชื่อเดิมก็คือ Shooting Brake โดยต่อมาถูกเปลี่ยนเป็น Station Wagon หรือ Estate เพื่อให้ตามยุคตามสมัยนั่นเองครับ จุดสังเกตของรถประเภทนี้ก็คือจะไม่เหมือนกับรถแฮชแบ็กนะครับ โดยรถทรง Estate จะมีเสาดีเพิ่มมาทำให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระมากขึ้น และมีขนาดตัวถังที่ยาวกว่ารถเก๋งทั่วไปนั่นเองครับ ตอนนี้ที่ร้านเรามีอยู่ หนึ่ง คันนะครับ Mercedes-Benz C สามร้อย Estate Bluetec Hybrid AMG Dynamic ปี สองพันสิบหก รถคันนี้นะครับ เครื่องดีเซลนะครับ ไมล์เพียง เก้าหมื่นห้าพัน กว่ากิโล ประวัติดีเข้าศูนย์ครบทุกระยะนะครับ ในยุโรปนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรถสามัญประจำบ้านเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถแรหายากนะครับใครสนใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ คันนี้นะครับ ราคาดีนะครับ พิเศษเพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ